นั่นก็
อันนี้ช่องที่สองนะตอนแรกผมไปกดโดนอ่ะ
เดี๋ยวจะเอากลับก่อน
นี่
อันไหนเบ
อันนี้นะ
ล
อันนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นดินสอเปล่าๆนะ
อันไหนเบลเบล
มามาเริ่มเลยให้เรามีหนังยางสองนี่
ถูกต้องเอาไป
หนังยางสองนะ แล้วก็มีกระดาษโฟมอย่างนี้จะเอากระดาษอะไรก็ได้นะ
เบล อันไหนคือเงินเบลเงินของปลอม
มาขั้นแรกมาดูกันเลย ถือกล้องให้หน่อยเพื่อน
เฮ้ย
เบล
บอกว่าทำคลิปเล่นเกมสองคนไม่ได้ทำคลิปเพื่อนนี่
แล้วก็สลับอีกเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปให้
อัน โอเคเอาเลย อันไหน
สวัสดีครับพี่พี่ทุกท่านยัง
เฮ้ย อย่าพึ่ง
โอเคใช่ เบลได้เงินหนึ่งล้าน
เย้
หนึ่งเอ็ม
ใช่ใช่ใช่น่ากิน
ถ้าไปว่าหนึ่งเอ็มอ่ะก็ไปว่าหนึ่งล้านนะ เมื่อกี้พูดหนึ่งล้านก็ไปว่าหนึ่งเอ็มเนาะ
ถือถือ นี่นี่ครับผมมีกระดาษโฟมแล้วก็หนังยางนี่ แล้วก็หนังยางนะนี่ ขั้นแรกที่เรานั้นเอาอันนี้นะทำอย่างนี้นะนี่
พ่อหนูอยากกินน้ำเขียว
นี่ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้เลย
อืม
ทำเป็นอย่างนี้ มัดเป็นอย่างนี้นะ
อยากกินน้ำเขียวนะ
คนที่อะไร
ได้
<laughs>
เล่นเกมไปก่อนกัน
เล่นเกมทำไปด้วยไง
เฮ้ยอย่าอย่า
พอหน้าเขาเข้าเกมมันจะเป็นอะไรไหมนะ
เป็นดิ
เป็นอะไร
มันก็จะหายไปเลยไง
อืม
นี่นะให้ทำการหมุนหมุนอย่างนี้นะ อ่าพอหมุนเสร็จ
แล้วก็ให้กัดยางนะ
แล้วก็ให้มัดหนังยาง
ขั้นสาม เราก็ต้องไปใส่น้ำนะ
ใช่ขั้นสามแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอมัดก่อน
มัดก็เฮียแล้ว
เบลขอกินด้วยได้ไหม
เออรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปเอา
อุ้ยมึงดูเพื่อนผม
อ่านี่นะครับนี่ผมเจอหนังยางแล้วโหหาตั้งนาน
รีบทำดิ
ให้พ่อไหม
เฮ้ย
พ่อ
นี่นะ
น้ำแข็งได้ไหม
สวัสดี
พ่อกิน
โคตรเฮียละ ไปบ้านลูกแม่งเลย อ๋อกูรู้แล้ว เริ่มใกล้ หอนกินไอติมไหม อืม เขาก็อยาก
เดี๋ยวผมมานะ
ครับ
เอา วางกล้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมา ไปไปไปผมตอนนี้ผมได้เอาทำการเอาของแล้วนะ เอาเปิดกล้องเปิดกล้อง
ไปแล้วเปิดกล้องเฮ้ย นี่ไงตอนนี้ผมส่องไข่ฮอนนะครับ
อย่า
<laughs>
หันหน้ามาหาผม
แห่ไข่
เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวไม่ให้เล่นนะโทรศัพท์อะ
เฮ้ยมึงอยากจะให้กูเข้าเกมนะ
นี่นะ
คน ดูเพื่อนผมดิมันเป็นเอ็กแต๋วหรือเป็นอะไรไม่รู้อะ
โอ้พูดคุณพูดแต๋วเลยผมไม่แต๋ว
<laughs> แต๋วเขาชื่อว่า
ผมชื่อว่าตุงแต๋ว ผมชื่อว่าผมชื่อว่ารัดเล็บคิ้วนะ
<laughs> สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนเล่น
เฮ้ย
โลบอกกันนะ
เฮ้ยมึงมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงลงมาเลย
เนี่ยกูส่องหน้าด้วยนะ เฮ้ย
นี่นะให้เรามัดเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
มาเป็นแบบเพื่อนหน่อยก็ได้นะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดคำหยาบ
ใช่ปะ ไม่ถือละ
มึงอย่าปิดกล้อง
นี่คลิปใหม่ คลิปใหม่คลิปใหม่ คลิป คลิปฮอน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 เขาถามหน่อย
นี่ด้านไหนคิ้วต้องหัก
คลิปด่ากันหรือคลิปอะไรกันแน่น่ะ
อันนี้คลิปสอน
คลิปด่ากันมากกว่านะ
สอน
เมื่อกี้ด่ากันเต็มเลย
มาเอามาเอามา
เดี๋ยวไปนะ
นี่นะดูหน้าคนนี้ครับ เอาไปเอาไป
ดูหน้าตัวเอง
อย่ามีมีมารยาทหน่อยมา เดี๋ยวผมจะมัดต่อเลย อ่ะนี่เสร็จแล้วนะปากกา จากนั้นตามผมมามา
ปากกามานิมัด
ขอที่ชาร์จก่อน
เฮ้ยแบบมันสิบเก้า
เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะไปไปไป ถือถือกล้องก็ตามผมมา
มา
มาทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยส่อง
ผมได้ทำการจะไปใส่น้ำนะ
ส่อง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  ส่องส่อง
นี่
นี่นะครับ
แสงมันจ้ามากเลย อุ้ยน้ำร้อนด้วย
เราจะมาส่องหัวกันนะครับ โคตรดำเลยนะ
นี่นะผมทำการใส่น้ำแล้วนะอุ้ยน้ำโคตรร้อนอ่ะลองเปิดดิ
อ๋อเขาเมื่อไหร่เขาจะได้เล่นบ้างเนี่ย
แล้วเพิ่งนี้ผมผมกำลังทำคลิปอยู่
อุ้ย จะลบ
นี่นะครับเขาก็เสร็จแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองทดลองนะนี่ คุณ
มาเลื่อนเลื่อนเลื่อน
มาเดี๋ยวผมจะลองทดลองขั้นตอนสุดท้าย
ตาม
เดี๋ยวรอแป๊บนะอันนี้ผมใช้มือเฉยๆ สลับหน้ากล้อง สลับหน้ากล้อง แล้วคุณมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวดูนะดูนะ ดู นี่ทำอยู่นะ
ให้ฮอนอด
ทำได้ไหมเอ้ยทำได้ว่ะ
เฮ้ย
ทำได้จริงๆ
คุณครูมาวิ่งเล่นเหรอ
เฮ้ยผมทำได้
เมื่อไหร่มันได้เล่น
ทุกคนผมทำได้นะ
ไม่ได้เล่นเกมเลย
มาวันนี้เดี๋ยวขอมาเล่นเกมกันก่อนมา ไม่ได้จะเล่น อาร์ โอ วี
จะเล่นลุงมอสใช่ไหม
เอออ๋อเป็นอะไรเนี่ย อ่ะนี่ปิดกล้องเรียบร้อย
เขาอยากเขาอยากเลือกเกมบ้างอะ
นี่
ทำคลิปลงอะไรทำคลิปลง
ฮะ
YouTube ป่ะ ทำคลิปลง YouTube ป่ะ
เออ
ยังไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเลย
นี่นะครับผมผมได้ทำการตั้งดินสอมาแล้วนะ
ไม่ค่อยได้เล่นเกมแค่นี้มานานเลย มา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาอย่างเงี้ย
เราจะมาทำการเล่นเกมกัน
โอ้ยเออใจจริงเลย โทษทีนะ ก็ทำการให้
เฮ้ย
ปั่นนะ
กำลังจะมันๆอยู่เลย แล้วก็ส้นตีนเขาจะสะอาดครับ <laughs> ส้นตีนนี่จะสะอาด นี่ครับคนต่อไปจะมีกลิ่นอืดเนาะ
ใช่
ก็คือมึงไงฮอนมึงอืดอีกอะ
ว้ากินข้าวหอม
<laughs>
อ่ะตามเสร็จแล้วตาผม
อันนี้กลาง
หักนิ้วกลางมึงดูแบตก่อนอีห่า
แต่ก้ามึงก็ช้าเถอะครับ
เฮ้ยมึงไปชาร์จเร็วๆ
โอ๊ยใครมันเอากลิ่นอื้นมาให้กูวะ
เอาเสียบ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 
เร็วอีก อึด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  อึด
อืดอ่ะมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน อาจจะตีนตรงนี้ด้วย
ตอนนี้ตีนเขาดำมากเลย
อันนี้ผมใช้ดินสอนะเนี่ยอันนี้ผมใช้ดินสอ อ่าตีนสะอาดโอ้โหแล้วโชว์ตีนให้กูด้วยนะ
สะอาดแย่เลยล่ะดำเป๊ะใช่ไหมฮอน
อืม
เขาขอเลือกอุปกรณ์
วิตามินเต็มร้อยแต่โปรตีนนี่เต็มล้าน
กดแล้วก็
ไปเดี๋ยวผมไปนอนกันนึง
กดลงไป เราได้ตังค์
โอ้ยผมได้เงินมหาศาลห้าแสนล้าน
ต่อไปตาผมเมื่อกี้เพื่อนผมเอาไปแล้ว
ใช่อันนี้เพื่อนผมนะผมอยู่ที่ช่องดัตเล็ตคิวนะอันนี้
เฮ้ยได้
เพื่อนผมมาอยู่ที่ช่องดัตเล็ตคิว
เก็บเก็บ
แล้วคนที่ที่มาทำทำคลิปบ้าก็คือผมเองนะ
พร้อมยัง
ผมทำผมทำคลิป
นั่งเร็ว
YouTube อย่างเช่นนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เยี่ยมให้ตีนกูด้วย
Oh my god, Pop It face mask. What? A cockroach? No. Oh my god.
อื ม
Oh, oh my god, no. <gasps> Oh, I wanted a blueberry face mask. Oh my god.
สตรอเบอรี่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ
ดึง ยองเขื่อนนะฮะนะ
อืมมันคือหนอน
ตีนดำมากเลยครับ ไป มึงแล้ว
อ่ะ เอาใช้อันนี้ด้วย
ทำไมใช้มือมันพิถนัดกว่า อุ้ย หมิน เป็นไร เฮ้ย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเนาะ
เฮ้ย